สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาฟังนิยายกันต่อค่ะ ความงามแห่งชาตินะคะ มูตันนางเอกของพวกเรา ได้ยินว่าเป็นอู่ซาน คนรับใช้ของตระกูลเจียงจึงรีบพูดว่า รีบพาเขาเข้ามาเร็วๆเข้า จากนั้นนางก็อธิบายตัวตนของอู่ซานให้กับอู่หลางพี่ชายฟัง บอกว่าเขานั้นเป็นคนรับใช้ของตระกูลเจียง ก็คือคุณชายเจียงซางหยางเมื่ออูหลางได้ยินว่าเขาเป็นคนรับใช้ของเจียงซางหยาง เขาก็รู้สึกงง แล้วทำไมเขาถึงมาที่นี่เล่า ในขณะที่พวกเขาสองพี่น้องกำลังคุยกันอยู่ อู่ซานซึ่งวันนี้สวมเสื้อคลุมคอกลมสีเทา เดินเข้ามาด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้ม เหออูหลางรีบเชิญเขาให้นั่งลง และขอให้อีเหอนั้นนำน้ำชามาเสิร์ฟให้ ครั้งที่แล้วเขาเป็นคนส่งยาไปให้มู่ตัน แล้วก็เคยที่จะพูดแลกเปลี่ยนคำพูดกันเล็กน้อย มู่ตันเอ่ยขึ้นมาว่า เดิมทีข้าวางแผนเอาไว้ว่าจะไปเยี่ยมตระกูลเจียงหลังจากเสร็จแล้ว จากนี้ไปพวกเราก็จะเป็นเพื่อนบ้านกัน อูซานยิ้มแล้วพูดว่า มิกล้า วันนี้ข้ามาที่นี่เพราะเรื่องน้ำในแม่น้ำ มูตันนั้นเป็นกังวลพูดอย่างเร่งรีบว่า น้ำที่ไหลไปในบริเวณบ้านของตระกูลเจียง เต็มไปด้วยโคลนเช่นกันเช่นนั้นหรือหูตาหลังบอกว่าหลายตระกูลมาเพื่อจะมาหารือเกี่ยวกับการใช้น้ำในแม่น้ำ เป็นไปได้ไหมว่าตระกูลเจียงเองก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วย เป็นไปได้มากว่ามันจะเป็นไปได้ อูซานยิ้มและพูดว่าท่านสามารถพูดได้ว่าคนที่มาที่นี่มักจะนำปัญหามา แต่ท่านก็สามารถจะพูดได้อีกว่าที่ข้ามาที่นี่ก็เพราะว่าเรื่องนี้แต่ไม่ได้นำปัญหามา มู่ตันนั้นพยายามที่จะคิดตามคำพูดของอูซาน พิจารณาเจตนาที่แอบแฝงเมื่อได้ยินสิ่งที่เขาพูด แต่นางนั้นก็มีความมั่นใจส่วนหนึ่งว่าด้วยบุคลิกและความเป็นนิสัยของเจียงซางหยาง เขาจะต้องไม่สร้างปัญหาให้แก่นางอย่างแน่นอน เพราะเรื่องแบบนี้นับตั้งแต่ที่รู้จักเขา เขานั้นมักจะเป็นคนที่มีเหตุผล ดังนั้นอูซานที่มาจะต้องมีเหตุผลอื่นนางก็จึงกล่าวว่า โปรดอธิบายให้ชัดเจนเถิด อูซานยิ้มน้อยๆแล้วเอ่ยว่านายน้อยของข้าและคนผู้นั้นได้รู้เรื่องถึงต้นกำเนิดของแม่น้ำสายนี้ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ทุกคนจะต้องใช้ประโยชน์ เป็นที่เข้าใจได้ว่านายท่านนั้นต้องการจะเริ่มก่อสร้าง ไม่มีใครอยู่แถวนี้ที่จะดื่มน้ำในลำคลองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นปล่อยให้มันขุ่นอยู่สองวันก็ไม่มีปัญหาอะไร อีกอย่างแม่น้ำจะไหลลงไปอีกสองสามโค้ง แน่นอนว่าเส้นทางน้ำมีการเบี่ยงออกจากคูน้ำด้านข้าง และมันก็ไม่ได้เป็นน้ำโคลนอะไรขนาดนั้น ดังนั้นมันก็ไม่ได้ส่งผลกระทบใดๆ กับเรารวมทั้งตำหนักของอ๋องหนิง เมื่อพูดเช่นนี้ อูซานนั้นก็เหลือบมองไปที่ป้าเฟิง แล้วก็วี่เหอ มูตันเข้าใจได้ทันที จึงส่งสัญญาณให้ป้าเฟิงและวี่เหอนั้นออกไปจากในห้องนี้ก่อน เมื่อทั้งสองคนออกไปเฝ้าอยู่หน้าประตูแล้ว อูซานก็จึงยิ้มและพูดว่า สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องใหญ่ เพียงแต่ว่าดีที่มีคนรู้เรื่องนี้ให้น้อยลงมากยิ่งขึ้น ตอนนี้ท่านเติ้งซึ่งเป็นผู้ดูแลตำหนักของอ๋องหนิงในบริเวณนี้เพิ่งจะมาก่อกวนสร้างปัญหาให้กับท่านใช่ไหม มูตันรู้สึกประหลาดใจ เขารู้เรื่องนี้เร็วขนาดนี้ได้อย่างไรกัน นางตอบไปด้วยรอยยิ้มว่าถูกต้อง เขามาบอกว่าน้ำในคฤหาสน์ของท่านอ๋องหนิงเต็มไปด้วยโคลนเพราะพวกเรา และเขาต้องการให้ทางเรานั้นหยุดการทำงาน ไม่อย่างนั้นเขาก็จะปฏิบัติต่อข้าโดยที่แจ้งทางการว่ามีความผิด ข้าตอนนี้ได้ส่งคนไปดูว่าเป็นเรื่องจริงอย่างที่ท่านเติ้งนั้นพูดหรือไม่ ถ้าหากเป็นเรื่องจริงข้าก็จะพยายามจัดการกับมัน ข้ายังไม่ทราบข้อมูลที่แน่ชัด ตอนนี้มีคนอื่นใช้น้ำนี้อีกหรือไม่ ถ้าอย่างไรข้าก็จะต้องเตรียมการไว้ล่วงหน้า อูซานเหลือบมองไปที่มู่ตันและพูดว่า หมู่บ้านของเราอยู่ระหว่างคฤหาสน์กุ้ยจวงของตระกูลเจียงแล้วก็ตำหนักอ๋องหนิง ตอนนี้ผู้จัดการเติ้งของตำหนักอ๋องหนิงได้ตรงไปที่หมู่บ้านของเรา และต้องการที่จะให้เราแล้วก็กับคนอื่นๆ ได้มาจัดการลงลายมือชื่อเพื่อที่จะร้องเรียนท่าน นอกจากนี้ในบริเวณนี้มีแต่ผู้มีอำนาจอีกหลายๆคนที่มีบ้านอยู่ด้านล่างของแม่น้ำ เขาบอกว่าเขาจะไปพบทุกๆบ้าน มูตันและอูหลางเมื่อได้ยินสิ่งนี้ก็ทำหน้าเคร่งขรึมขึ้นทันที ดูเหมือนว่าพวกเขาไม่ได้มองแค่ปัญหาสำหรับแม่น้ำแล้ว มูตันลุกขึ้นแล้วก็ขอบคุณท่านอูซาน ขอบคุณท่านผู้จัดการอูมากที่มาเตือนพวกเรา พวกเราจะได้ตื่นตัวแล้วก็พยายามจะหาทางป้องกัน อูหลางกล่าวต่อไปอีกว่า ขอบคุณท่านจริงๆ แต่ท่านผู้จัดการอูท่านควรกลับไปเร็วเข้า หากบุคคลนั้นรู้ว่าท่านมาแจ้งข่าวแก่พวกเรา พวกเขาอาจจะทำเรื่องยุ่งยากให้ท่านและตระกูลเจียงก็ได้ อูหลางพูดขึ้นมาว่าพวกนั้นเป็นแค่ลูกน้องตัวน้อยๆ พวกท่านไม่ต้องกังวลหรอก อูซางยิ้มและพูดช้าๆ พวกท่านทั้งสองแค่ฟังสิ่งที่คนร้ายพูด ตอนนั้นน่ะนายน้อยของข้าอยู่ที่นั่นด้วย เขานั้นก็มีคำตอบคำถามของผู้จัดการเติ้งไปแล้ว จริงๆแล้วเราเองที่จวงซีก็กำลังขยายคลองโดยหวังว่าจะเปลี่ยนเส้นทางน้ำไปยังสระน้ำใหญ่นายน้อยของข้าบอกว่านี่ก็คงเป็นต้นเหตุที่ทำให้น้ำที่ไหลไปที่ตำหนักของอ๋องหนิงนั้นกลายเป็นโคลนนายน้อยของข้าได้บอกผู้จัดการเติ้งคนนั้นไปว่าเขาจะส่งคนไปขอโทษแต่ละตระกูลเองดังนั้นที่ข้ามาที่นี่ก็เพื่อมาขอโทษพวกท่านด้วยถึงสิ่งผิดพลาดที่เกิดขึ้นพวกเขามาพาดพิงถึงตระกูลของท่านเพียงแค่ตระกูลเดียว จากนั้นอูซานก็ยืนขึ้นแล้วก็ทำความเคารพมู่ตัน ปากของมู่ตันอ้าออกเป็นรูปตัวโอมันแปลกเกินไปแล้วนางนั้นไม่ได้โง่นะนางไม่เข้าใจเลยว่าทำไมอูซางถึงจะต้องมาแบ่งความรับผิดชอบออกเป็นสองทางแบบนี้จะว่ามีเหตุบังเอิญได้อย่างไรนางเริ่มก่อสร้างเพื่อขยายแม่น้ำที่นี่นางก็เห็นอยู่แล้วว่าเป็นจุดเดียวที่ทำการขยายในขณะเดียวกันในตอนนี้ตระกูลเจียงมาบอกนางว่าเขาก็ทำการขยายแม่น้ำเช่นเดียวกันถึงแม้ว่าต้นน้ำทางนี้จะเป็นต้นน้ำของลำธารสายหลักแต่อย่างไรก็ตามก็คงจะไม่มาทำในช่วงเวลาเดียวกันกับที่นางกำลังทำอยู่นี่หรอกเห็นได้ชัดเจนว่าเป็นความตั้งใจของเจียงซางหยางที่จะช่วยนางในเรื่องนี้มูตันหันไปมองพี่ชายจากนั้นก็หันมาแล้วก็รีบพูดกับท่านอูซานว่าข้าไม่สามารถที่จะให้พวกท่านช่วยอย่างนี้ได้ข้าทำให้นายน้อยเจียงนั้นเดือดร้อนอีกแล้วเขาใจดีมีเมตตามาโดยตลอดและช่วยเหลือข้ามาหลายครั้งต่อหลายครั้งแล้วข้ารับไม่ได้จริงๆข้าไม่รู้ว่าจะขอบคุณเขาอย่างไรดี แต่ท้ายที่สุดแล้วนี่มันก็เป็นเรื่องของข้าข้าก็ไม่สามารถจะสร้างปัญหาให้กับท่านเจียงได้โดยไม่มีเหตุผลข้ากำลังคุยกับพี่ห้าของข้าว่าวางแผนกลับไปหารือกับตระกูลเหอเพื่อจะจัดการเรื่องนี้โดยเร็วที่สุดไม่ว่าอย่างไรเนี่ยข้าก็มีวิธีการจัดงานกับมันเสมอสถานการณ์เหล่านี้มันจะยังคงอยู่อีกไม่นานหรอกตอนนี้ข้าแค่ต้องการข้อมูลเพื่อจะนำมาตั้งหลักแล้วก็หาวิธีป้องกันอูซานนั้นดูจะพอใจกับปฏิกิริยาของมู่ตันมากแต่เขาก็ยิ้มและพูดว่าคุณหนูมู่ตันท่านนั้นกังวลเกินไปแล้วตระกูลเจียงนั้นกำลังขุดคลองจริงๆเจ้านายของข้าต้องการจะสร้างศาลาริมน้ำแล้วก็ปลูกบัวบัวขาวบัวแดงลงไปน้ำมันน้อยอยู่ดังนั้นจึงจำเป็นต้องขยายทางน้ำให้กว้างขึ้นคุณหนูเหอไม่ต้องเป็นกังวลในเรื่องนี้มู่ตันได้ยินก็ยิ้มและพูดว่านั่นน่ะไม่ใช่สิ่งที่ท่านพูดด้วยตนเองใช่ไหมคุณชายเจียงให้ท่านพูดเช่นนี้อูซานอดไม่ได้ที่จะพูดว่าถ้าสถานที่แห่งนี้ถูกแทนที่โดยคนอื่นข้าเกรงว่าน้ำด้านล่างจะใช้งานได้ยากกว่าเรากำลังทำสิ่งนี้เพื่อความสะดวกของพวกเราเองดังนั้นคุณหนูท่านไม่ต้องกังวลใดๆแค่ระวังเอาไว้หลังจากนั้นอูซานก็ไม่ได้พูดมากอะไรอีกเขากำลังจะขอตัวลาจากไป มูตันไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากขอบคุณเขาอีกครั้ง แล้วก็ส่งเขาออกไปพร้อมกับอูหลาง หลังจากนั้นพี่ชายน้องสาวก็พูดคุยกัน ด้วยความกลัวว่าคนจากคฤหาสน์ของอ๋องหนิง จะสร้างปัญหาให้กับที่นี่เมื่อไม่มีใครอยู่ ดังนั้นพวกเขาจึงตัดสินใจว่าให้พี่ห้าเหออูหลางนั้นอยู่ที่นี่ก่อน จากนั้นมู่ตันพาป้าเฟิงอี้เหอและสมาชิกในตระกูลคนอื่นๆ พากลับบ้านไปก่อน เพื่อไปพบกับเหอจือจงผู้เป็นพ่อ จะได้หารือเกี่ยวกับมาตรการรับมือ กลุ่มของมู่ตันออกมาแล้วเป็นเวลาเกือบพลบค่ำ ท้องฟ้าเต็มไปด้วยเมฆหลากสีสัน ต้นกล้าทั้งสองข้างถนน เป็นช่วงเวลาที่เขียวขจี มีความเขียวชอุ่ม ขณะที่มู่ตันและม้าของมู่ตันนั้นเดินช้าๆไปตามถนน พวกเขาก็มองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างสวยงามเป็นสีเขียว มีนกหลากหลายตัวทั้งบินอยู่และทั้งที่กระโดดอยู่ในทุ่งนา ส่งเสียงร้อง และบางครั้งก็เห็นนกน้ำสีขาวสองสามตัว ยืนอยู่ในทุ่งนาอีกด้วย มีควันลอยขึ้นมาจากหมู่บ้านที่อยู่ห่างไกลนั้น ซึ่งทำให้มันเป็นภาพวิวทิวทัศน์ในฉากของชนบทที่สวยงามเป็นอย่างยิ่ง ปาเฟิงและวี่เหอเห็นว่ามู่ตันนั้นติดใจมาก จึงไม่ได้รีบเร่งให้มู่ตันนั้นเดินทางกลับ พวกเขาจึงเดินช้าๆจูงม้ามาเรื่อยๆ พูดติดตลกกันเป็นครั้งคราว ซึ่งค่อนข้างจะผ่อนคลายได้ดีทีเดียว ทันใดนั้นพวกเขาก็ได้ยินเสียงกีบม้าที่อยู่ข้างหลังนาง มู่ตันหันกลับมาและเห็นว่าม้าที่มายืนหยุดอยู่ตรงหน้านางนั้นสะดุดตามาก ทั้งตัวเป็นสีดำมันวาว มีเพียงหน้าผากและกีบทั้งสี่เท่านั้นที่มีความสูงและล่ำสัน ดูสง่างามมาก ส่วนชายที่อยู่บนหลังม้าสวมชุดผ้ากอซสีดำ เสื้อคลุมตัดสีน้ำเงินซับไฟ แล้วก็มีมีดแนวนอนสีดำห้อยอยู่ที่เอวของเขา แสดงถึงความมุ่งมั่นกล้าหาญ นั่นคือเจียงซางหยาง และมีชายหน้าเข้มในชุดสีเทาที่ตามเขามาข้างหลังนั่น แน่นอนว่าก็คืออูซาน คนที่ไปแจ้งข่าวที่ฟางหยวนก่อนหน้านี้ มูตันเองคิดไม่ถึงเลยว่าจะมีเรื่องบังเอิญแบบนี้ที่นางได้มาพบกับเจ้านายและคนรับใช้ตระกูลเจียงที่นี่ นางหยุดม้าทันทีแล้วก็มองกลับมาที่เจียงซางหยาง ก้มศีรษะแล้วพูดด้วยรอยยิ้ม คุณชายเจียงหรือสบายดีหรือ เจียงซางหยางก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้พบมู่ตันที่นี่ ดังนั้นเขาจึงเลิกคิ้วด้วยความประหลาดใจ จากนั้นก็ยิ้มให้อย่างเต็มที่ โดยเผยให้เห็นฟันที่ขาวสะอาดของเขา และคำตอบทักทายของเขาก็เริ่มขึ้น พร้อมกับกำมือคารวะ ท่านเป็นอย่างไรบ้างคุณหนูเหอ ท่านกำลังจะกลับเข้าเมืองเช่นนั้นหรือ มู่ตันยิ้มและพูดว่าข้าสบายดี ถูกต้องพวกเรากำลังจะกลับเข้าเมือง เจียงซางหยางเงยหน้ามองดูท้องฟ้า จากนั้นก็มองดูใบหน้าของมู่ตัน ซึ่งดูสดใสยามพระอาทิตย์กำลังใกล้จะตกดิน เขาพูดขึ้นมาว่าข้าก็ต้องกลับเข้าเมืองหลวงเช่นเดียวกัน นี่มันก็เริ่มจะมืดแล้ว ถ้าท่านไม่รังเกียจ ข้าจะไปกับพวกท่าน ช่วงเย็นถือเป็นช่วงเวลาที่สวยงามที่สุดช่วงหนึ่งในฤดูร้อน เสียงของแมลงต่างๆตามพุ่มไม้ริมถนนก็เริ่มดังขึ้นแล้ว สายลมที่พัดนาข้าวส่งเสียงกรอบแกรบเบาๆ อากาศสดชื่นแจ่มใส การที่ได้ขี่ม้าช้าๆ สูดอากาศบริสุทธิ์ แล้วก็ได้ดูพระอาทิตย์ตกดินแบบนี้ เป็นสิ่งที่น่ารื่นรมจริงๆ มูตันมองไปทางด้านข้าง เห็นเจียงซางหยางกับม้าอยู่ห่างจากนาง เขากุมบังเหียนแล้วก็เดินช้าๆ เสื้อคลุมนั้นและม้าบริสุทธิ์ ทำให้เขานั้นยิ่งดูสง่างาม ท่ามกลางแสงตะวันที่กำลังตกดิน ใต้ท้องฟ้าสีครามในตอนเย็น นาข้าวเขียวขจีมีความโดดเด่นเป็นพิเศษ ทำให้มีความรู้สึกกลมกลืนอย่างอธิบายไม่ได้ นางไม่รู้ว่าเขาทำไมดูดีจริงๆ ในสีสันที่สดใส ในใจของมู่ตันดูเหมือนเจียงซางหยางนั้นจะไม่เคยสวมเสื้อผ้าสีสดใสเช่นนี้มาก่อน ส่วนใหญ่ที่นางเห็นจะเป็นสีเทาสีดำ แต่ในครั้งนี้เป็นสีฟ้า แต่อย่างไรก็ตาม ในขณะที่เขาใส่เสื้อผ้าสีครึ้มๆ ก็ไม่ได้บดบังความสง่างามของเขา แต่กลับทำให้อารมณ์ของเขาดูโดดเด่นยิ่งขึ้น มีคนอยู่สามประเภท คนประเภทที่หนึ่งคือคนที่ไม่ว่าเขาจะสวมเสื้อผ้าประเภทใด แต่มองเห็นแค่เสื้อผ้า แต่มองไม่เห็นตัวบุคคลนั้น คนประเภทนั้นพึ่งพาเสื้อผ้า ทำให้พวกเขาดูดีขึ้น อย่างเป็นธรรมชาติ ส่วนอีกคนนึงแต่งตัวดี คนประเภทที่ไม่ว่าจะใส่อะไรก็ตาม เสื้อผ้าก็เหมือนเป็นแค่กระดาษฟอยล์มาหุ้มเท่านั้น จากมุมมองของมูตัน เจียงซางหยางนั้นเป็นคนประเภทที่ไม่ว่าเขาจะใส่อะไรเขาก็โดดเด่นไปหมด นางนั้นอยากจะรู้อย่างมากเกี่ยวกับตัวตนของบุคคลนี้ สิ่งที่นางรู้ก็คือเขาเป็นเพื่อนที่ดีขององค์ชายพ่านลง เขาเป็นแขกของคฤหาสน์ซางซู เขากล้าที่จะต่อล้อต่อเถียงและต่อสู้กับองค์หญิงชิงหัว และเขานั้นก็ได้รับความโปรดปรานจากอ๋องเฟิน เขาได้รับความเคารพจากคนแซ่เติ้ง ผู้ดูแลตำหนักอ๋องหนิง เขานั้นมีบ้านอยู่ใกล้สวนฟูหลง มีฟาร์ม เขาขี่ม้าเก่ง เป็นนักดาบ เล่นโปโลเก่ง ยิงธนูเก่ง เขามีความชำนาญในด้านกีฬา และทักษะในการเล่นโปโลไม่แพ้กันเลย บุคคลที่โดดเด่นเช่นนี้แล้วก็มีความกระตือรือร้นเช่นนี้ หากใครๆว่าเขาเป็นบุตรชายของผู้ที่มีอำนาจ นั่นก็ต้องเป็นเรื่องจริงแน่นอน แต่นางได้สอบถามไม่ว่าจะเป็นโตฮูหยินหรือคนอื่นๆแล้ว แต่ละคนก็ไม่รู้ว่าเจียงซางหยางนั้นเป็นใคร น่าเสียดายจริงๆ ที่นางนั้นไม่สามารถจะมีข้อมูล และติดตามรู้ว่าตัวตนของเจียงซางหยางนั้นเป็นใครกันแน่ มูตันคิดไปจนเพลิน จากนั้นก็แอมในลำคอและเริ่มพูดว่า ข้าขอโทษจริงๆ ที่ข้าก่อปัญหาให้ท่านตลอด ข้าจะไม่พูดขอบคุณท่านไปมากกว่านี้ แต่ถ้าท่านมีอะไรที่ข้าสามารถช่วยท่านได้ ท่านโปรดอย่าได้เกรงใจข้าเลย ท่านไม่ต้องกังวล ข้าจะไม่สุภาพแน่นอนถ้าข้าต้องการให้ท่านช่วยเหลือ เจียงซางหยางยิ้มเล็กน้อย แล้วก็เหลือบมองมู่ตัน วันนี้นางสวมชุดสูทหูสีส้มแดง ร่างของนางบาง เอวยังคงเรียวเล็กเช่นเดิม เมื่อเทียบกับครั้งสุดท้ายที่พบนางที่สนามโปโล แม้ว่าตอนนี้จะดูว่าผิวเข้มขึ้นเล็กน้อย แต่ก็เห็นได้ชัดว่ามู่ตันมีสุขภาพที่ดี และแข็งแกร่งขึ้นมาก สภาพจิตใจของนางก็แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ในขณะนี้นางดูเป็นสาวน้อยที่มีชีวิตชีวา เมื่อเปรียบเทียบกับสตรีสูงศักดิ์ของตระกูลหลิวในอดีตตอนนั้น ดูเหมือนว่าจะพังทลายลงด้วยปัญหาเพียงเล็กน้อย นางเกือบจะแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง แน่นอนว่าตระกูลที่มีอำนาจและร่ำรวย เป็นสถานที่ที่สามารถทำให้ผู้คนมีชีวิตแบบตายทั้งเป็นได้ มูตันยิ้มแล้วก็รีบเปลี่ยนสีหน้ากลับมาเย็นชาอีกครั้ง ไม่มีอะไรที่สามารถทำได้เกี่ยวกับเรื่องนี้ นางก็ไม่ได้สนิทกับเจียงซางหยางมากนัก นางจะยิ้มมากไม่ได้ พวกเขาก็ไม่ได้มีอะไรเหมือนกันเลย และมู่ตันก็ไม่ใช่คนประเภทที่เป็นคนพูดมาก ดังนั้นนางจึงคิดว่าไม่สามารถจะเข้าใกล้เขาได้มากกว่านี้ กลุ่มคนเดินไปข้างหน้าอย่างเงียบๆ เจียงซางหยางนั้นเริ่มพูดขึ้นว่า ท่านรู้สึกอย่างไร หลังจากทานยาแก้ปวดหัวครั้งล่าสุด มูตันพูดว่าอาแล้วก็ตอบอย่างคลุมเครือ ไม่เลว ข้าไม่ปวดหัวอีกแล้ว เจียงซางหยางกล่าวว่าดีแล้ว ท่านแม่ของข้าปกติก็ปวดหัวเหมือนกัน เมื่อความเจ็บปวดเริ่มขึ้น ท่านแม่ก็จะไม่สามารถทำอะไรได้เลย แม้ว่าใบสั่งยาเนี้ยจะไม่ได้ดีที่สุด แต่ว่าก็เป็นยาที่สามารถทำให้ท่านแม่ของข้าหายปวดหัวได้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวข้าจะให้คนส่งบางส่วนไปให้ท่านเพิ่มในภายหลัง มู่ตันนั้นแท้จริงแล้ว นางไม่เคยกินยาเลยในวันนั้น เพราะนางแซงทำเป็นไม่สบาย และโดยปกติแล้วตั้งแต่ที่นางอยู่ในที่ที่นางจากมา นางก็ไม่เคยมีนิสัยชอบที่จะกินยาเลย ยิ่งกว่านั้นนางยังกลัวว่าการกินยานั้นจะขมมากอีกด้วย นางไม่ได้กินยามาตั้งนานแล้ว เมื่อเขาบอกว่าจะขอให้ใครบางคนนำมาให้นางอีก นางก็เลยรีบพูดว่าไม่จำเป็น ข้ายังทานยาไม่หมดเลย ที่ท่านให้มาครั้งที่แล้ว ยังมีอีกมาก เจียงซางหยางรู้สึกว่าคำพูดของมู่ตัน เหมือนกับคำพูดของเด็กๆ เขาก็อดไม่ได้ที่จะยิ้มและเอ่ยว่า ไม่เป็นไรหรอก ยาพวกนั้นมันก็ตั้งอยู่เฉยๆที่บ้านของข้า ดังนั้นมันจะดีกว่าถ้ามอบให้กับผู้ที่ต้องการมัน ได้โปรดอย่าปฏิเสธ ถ้ารู้สึกแย่น่ะก็ให้เงินข้ามาก็ได้ มูตันได้ยินก็หน้าแดงถึงความจริงใจของเจียงซางหยาง แล้วก็อดไม่ได้ที่จะบอกความจริงไปว่า อันที่จริงข้าแค่แกล้งทำเป็นป่วยเมื่อครั้งที่แล้ว เนื่องจากนางแกล้งทำเป็นป่วย แล้วก็นางนั้นไม่ได้ป่วยมานานแล้ว นางก็เลยไม่ได้กินยาอีกเลย เจียงซางหยางเมื่อได้ยินจึงตกตะลึงอยู่คู่หนึ่ง จากนั้นก็ยิ้ม ถ้าหากเป็นเช่นนั้นก็ลืมมันไปเถอะ เพราะอย่างไรยามันก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีเมื่อเห็นว่าเจียงซางหยางก็ไม่ได้จริงจังกับมัน มูตันก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกแล้วก็พูดด้วยรอยยิ้ม แต่ท่านไม่ต้องกังวล ถ้าข้าป่วยอีก ข้าจะลองใช้ยานั่นแน่นอน วี่เหอสาวใช้คนสนิทได้ยินถึงกับพึมพำเบาๆข้างหลังนาง คุณหนู ข้าไม่เคยเห็นใครจะพูดแช่งตัวเองว่าจะป่วยเลยนะเจ้าค่ะ มูตันมองย้อนกลับไปที่วี่เหอยิ้มหวานและพูดว่าข้าคงไม่ป่วยจริงๆ เพียงเพราะข้าพูดว่าข้าป่วยหรอกนะมูตันนั้นรู้จักวี่เหอสาวใช้คนสนิทของนางดี นางมั่นใจว่าหากไม่มีคนอื่นอยู่ที่นี่ ไม่มีเจียงซางหยางอยู่ อีเหอนั้นจะต้องว่านางบ้าแน่ๆ แต่อย่างไรก็ตามอีเหอนั้นยังคงไม่พอใจ เอ่ยขึ้นมาว่า แม้ว่าจะเป็นเช่นนั้นน่ะ คุณหนูก็ไม่ควรพูดแบบนั้นโดยไม่ตั้งใจนะเจ้าค่ะ อูซานนั้นก็พูดขึ้นได้ถูกเวลาว่า ใช่แล้วข้าหวังว่าตัวข้าเองเนี่ยก็จะไม่มีโอกาสได้ลิ้มรสยานั่นเช่นกัน เจียงซางหยางได้ยินก็ยิ้มและพูดว่า แม้ว่าข้านั้นจะพูดแบบนั้น แต่ถ้าท่านต้องการจะลิ้มรสยาจริงๆ ท่านสามารถจะลองชิมดูได้นะ จากนี้ไปท่านจะรู้ถึงรสชาติของบางสิ่งที่ดีกว่าคนอื่นๆเสมอ โอ้โห พระเอกของพวกเรา <laughs> พูดมีนัยยะอีกแล้วนะคะ โอ้ยตายแล้วค่ะ episode นี้นะคะ มีฉากของเจียงซางหยางแล้ว ก็ขอให้ออกมาบ่อยๆนะคะ พระเอกค่ะต้องทำคะแนนแล้วค่ะ นางเอกของเราจะโสดนานๆไม่ได้นะคะ สวยขนาดนี้เนาะ อ่าละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อความสนุกกันต่อใน episode ถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ